สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาและผู้ประกอบการมือใหม่ทุกท่านที่ไม่มีประสบการณ์ทางด้านบัญชีมาก่อน คลิปนี้อาจารย์จะมาสาธิตวิธีการวิเคราะห์รายการค้าสำหรับ กิจการที่เป็นเจ้าของคนเดียว ก่อนอื่น คนที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกอาจารย์แนะนำให้กลับไปดู อี พี หนึ่งถึง อี พี ห้า โดยเฉพาะ อี พี สอง อี พี สี่ และ อี พี ห้า จะทำให้เข้าใจเทคนิคการวิเคราะห์รายการค้าได้เร็วขึ้น และง่ายขึ้น โอเคไหมครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นอาจารย์แนะนำนะครับ สมการบัญชียังจำได้ไหมเอ่ย สินทรัพย์ ต้องเท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของหรือทุนเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นรายการค้าหนึ่งรายการค้าจะต้องทำให้สมการบัญชีนี้ต้องเป็นจริงเสมอ จะขัดแย้งกับสมการบัญชีนี้ไม่ได้เด็ดขาด อันนี้มาดูการวิเคราะห์ครับผม รายการที่หนึ่ง นายสุเมธที่เป็นเจ้าของร้าน อยากจะทำธุรกิจ เลยเอาเงินส่วนตัว ห้าแสน บาทมาเป็นทุนประเดิมให้กับร้าน จากนั้นก็เอาอาคารมูลค่า แปดแสน บาทมาเป็นทุนประเดิมให้กับร้านอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นร้านค้าจะมีสินทรัพย์สองตัวในรายการที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสินทรัพย์ของร้านนะ เดิมทีเป็นของนายสุเมธ ตอนนี้นายสุเมธเอามาเป็นทุนประเดิม เพราะฉะนั้นสินทรัพย์หนี้สินของร้านต้องแยกจากเจ้าของ นี่คือหลักใน อี พี สอง ย้อนกลับไปดูครับ เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าตอนนี้รายการหนึ่งทำให้สินทรัพย์ ของร้านค้าเพิ่ม สินทรัพย์ในรูปไหนล่ะ ก็ต้องระบุด้วย เวลาเรารวมหรือปิดงบการเงิน เราจะได้รู้ว่าไอ้สินทรัพย์มีอะไรบ้างล่ะ ยอดรวมเป็นเท่าไหร่ล่ะ เพราะฉะนั้นแจกแจงเลยครับ หัวบัญชีที่หนึ่งคือเงินสด ห้าแสน กับอาคาร ห้าแสน สินทรัพย์ของร้านเริ่มแล้วนะครับ สองรายการก็เป็นเท่าไหร่ล้านสาม ล้านสามนี้มาจากไหนมาจากการกู้ยืมหรือมาจากส่วนของเจ้าของก็แน่นอนแหละครับ เพราะว่านายสุเมธนำมาลงทุนนี่ keyword อยู่ที่นำมาลงทุน เพราะฉะนั้นเคสนี้ส่วนของเจ้าของของร้านค้าต้องได้รับการบันทึกระบุไปเลยว่าทุนและระบุชื่อไปด้วยว่านายสุเมธ นายสุเมธจะได้รู้ว่าสิทธิ์ในการเคลมจากสินทรัพย์ของร้านค้าของนายสุเมธเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่ง ล้านสามแสน ก็คือตัวนี้นั่นเองที่อาจารย์คลิก โอเคไหมครับ หนึ่งล้านสามแสนมาจากไหน ก็มาจากที่เขาเอาเงินสด ห้าแสน กับอาคาร แปดแสน มาเป็นทุนประเดิมให้กับหลานเท่านั้นเอง โอเคไหมครับ อ่านง่ายๆครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องอ่าน ฝึกวิเคราะห์กับอาจารย์ไปก่อน อ่ะ ตอนนี้มาดูรายการที่สองครับ เขาบอกว่าร้านเนี่ยซื้อจริงๆแล้วนายสุเมธเนี่ยเป็นคนทำแทนร้านนั่นแหละ แต่เราต้อง เวลาเราวิเคราะห์เราก็ต้องบอกเป็นร้านซื้อเพราะเราต้องแยกสินทรัพย์กับหนี้สินของร้านออกจากนายสุเมธที่เป็นเจ้าของเพราะนั้นเคสนี้ร้านหรือกิจการเนี่ยซื้ออุปกรณ์สำนักงาน สองแสน เป็นเงินเชื่อ จากร้านโฮมโปร ตอนนี้มาทำความเข้าใจเงินเชื่อก่อนที่อาจารย์ทำตัวแดงสำหรับคนที่ไม่เคย มีประสบการณ์ด้านบัญชีมาก่อนก็จะสงสัยเงินเชื่อคืออะไรครับเงินเชื่อคืออย่างนี้ครับสมมติว่านักศึกษาหรือผู้ประกอบการไปเอาของเข้ามาก่อนเอาสินค้าเข้ามาก่อนไปเอาอุปกรณ์เข้ามาก่อนแล้วเขาบอกว่ายังไม่ต้องจ่ายเงินยังไม่ต้องจ่ายเงินมีเมื่อไหร่ค่อยจ่ายอย่างนี้ครับคือเงินเชื่อคือไปเอาสินค้าบริการเข้ามาแล้ว มูลค่าตามที่ตกลงกันแล้วกรณีนี้คือ สองแสน แต่ร้านโฮมโปรบอกให้เครดิตสามสิบวันหรือบอกยังไม่ต้องจ่ายยังไม่ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของเงินเชื่อโอเคไหมครับก็คือยังไม่ต้องจ่ายเงินสดนั่นเองเพราะฉะนั้นเคสนี้พอเข้าใจรายการค้าปุ๊บมาดูวิธีการวิเคราะห์ว่าแล้วเราจะวิเคราะห์ว่าสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของสามตัวนี้อะไรกระเทือนล่ะอ่ะดูกับอาจารย์นะครับเคสนี้สินทรัพย์ ของร้าน หรือของกิจการนี่แหละ ในรูปของอุปกรณ์สำนักงานเพิ่มขึ้น สองแสน เห็นไหมครับสินทรัพย์กระเทือนอุปกรณ์สำนักงานเพิ่มขึ้น สองแสน ขณะที่ หนี้สินในรูปของเจ้าหนี้ร้านโฮมโปร สองแสน โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้หัวบัญชีหนี้สิน นักศึกษารู้เพิ่มมาอีกหนึ่งหัวแล้วนะครับคือเจ้าหนี้ร้านโฮม นั่นก็หมายถึงว่าเป็นภาระผูกพันที่ไปเอาอุปกรณ์มาใช้ในการดำเนินธุรกิจให้กับร้านเนี่ยมูลค่า สองแสน เนี่ยแต่ยังไม่ได้จ่ายเงินไปก็รับรู้เป็นหนี้สินแล้วก็หนี้สินจากที่ไหนล่ะก็บอกว่าเจ้าหนี้ร้านโฮมโปรถ้าเรามีร้านอื่นล่ะก็เจ้าหนี้ร้านนู้นเจ้าหนี้ร้านนี้ก็ระบุชื่อเจ้าหนี้ไปให้รู้ เวลาเราชำระหนี้ของร้านโฮมโปรเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อสองแสนนี่เราชำระหมดหรือไม่หมดหรือถ้ามีร้านอื่นเราก็จะได้รู้ว่าเอาไปชำระหนี้เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้นักศึกษาก็ควรจะเขียนชื่อร้านของเจ้าหนี้ชื่อเจ้าหนี้ประกอบด้วยเพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการเวลาไปชำระหนี้หรือไปปิดบัญชีหนี้สินโอเคไหมครับเคสนี้สมการบัญชีก็ยังเป็นจริงอยู่นะครับข้อหนึ่งก็ยังเป็นจริงเพราะสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของข้อสองก็สมการบัญชีก็ยังเป็นจริงอยู่ก็คืออุปกรณ์ สองแสน กับเจ้าหนี้ร้านโฮมโปรก็ สองแสน เพิ่มครับเท่ากันสองทั้งสองฝั่งโอเคไหมครับ ตอนนี้มาดูรายการที่สามครับซื้ออุปกรณ์ซื้อวัสดุสำนักงาน หนึ่งแสน มาทำความเข้าใจระหว่างอุปกรณ์สำนักงานกับวัสดุสำนักงานต่างกันยังไง อาจารย์ขอยกตัวอย่างง่ายๆเป็นรูปธรรมให้นักศึกษาเห็นกับตา อุปกรณ์สำนักงานก็จะเป็นอะไรที่ใหญ่หน่อยเช่นโต๊ะ เก้าอี้ให้พนักงานนั่งเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยเครื่องถ่ายเอกสารอย่างเงี้ยโน้ตบุ๊กที่แจกให้กับพนักงานพิมพ์หรือว่าแม้กระทั่ง ไอ้คอมตั้งโต๊ะอย่างเงี้ยเรียกว่าอุปกรณ์สำนักงานโอเคไหมส่วนวัสดุแล้วอะไรก็เล็กๆหน่อยเช่นปากกาอย่างเงี้ยไม้บรรทัดอย่างเงี้ย liquid paper อย่างเงี้ยแม็กหนีบกระดาษอย่างเงี้ยโอเคไหมครับวัสดุสำนักงานก็เป็นยิบยิบย่อยๆหน่อยที่ใช้ในสำนักงานให้นึกถึงพวก ไม้บรรทัดปากกาเครื่องคิดเลขเล็กๆนะเครื่องคิดเลขเล็กๆนะโอเคไหมครับ liquid paper เงี้ยกระดาษกระดาษแปะโน้ต notepad อะไรเงี้ยวัสดุสำนักงานอุปกรณ์ก็ใหญ่หน่อยอ่ะเข้าใจความหมายแล้วก็แน่นอนครับในเมื่อร้านซื้อสินทรัพย์ในรูปของวัสดุสำนักงานต้องเพิ่มขึ้นแล้วขณะเดียวกันก็เราซื้อเป็นเงินสดใช่ไหมแสดงว่าเราต้องจ่ายเงินสดไปถูกไหมเพราะเราไม่ได้ซื้อเป็นเงินเชื่อนี่ข้อสามอ่ะข้อสองมันเป็นเงินเชื่อมันก็เลยกลายเป็นหนี้สินแต่ข้อสามเงินสดเราต้องลดลงถูกไหมเพราะเราซื้อเป็นเงินสดเพราะฉะนั้นรายการที่สามก็จะทำให้สินทรัพย์วัสดุสำนักงานเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน ขณะเดียวกันทำให้สินทรัพย์ในรูปของเงินสดลดลงไป หนึ่งแสน เพราะฉะนั้น หนึ่งแสน หักกับ หนึ่งแสน ที่ลดลงไปจะเห็นว่าเงินสดอาจารย์ใส่วงเล็บไว้ เราก็เป็นที่รู้กันคนบัญชีก็จะเข้าใจว่านี่แหละคือเงินสดจ่ายออกไปหรือติดลบนั่นเองเพราะฉะนั้น หนึ่งแสน ที่เพิ่มมาหักจาก หนึ่งแสน ที่หายไปก็เท่ากับศูนย์สมการบัญชีรายการที่สามก็ยังเป็นจริงอยู่เพราะหนี้สินส่วนของเจ้าของไม่กระเทือนเลย โอเคไหมครับสินทรัพย์ก็หักกบลบหนี้ก็เท่ากับศูนย์ก็ไม่กระเทือนเหมือนกันเพียงแต่สินทรัพย์จากเงินสดเปลี่ยนรูปเป็นวัสดุสำนักงานเพื่อเอามาดำเนินธุรกิจเท่านั้นเองโอเคนะไม่ยากไม่ยุ่งยากไม่มีอะไรซับซ้อนแต่เราต้องเข้าใจว่าสินทรัพย์คืออะไรเท่านั้นเองและต้องเข้าใจสมการบัญชี เท่านั้นเอง ต่อไป รายการที่สี่กู้เงินธนาคารหนึ่งแสนรับเป็นเงินสดพอจับทางได้ยังก็ในเมื่อกู้มาแล้วรับเป็นเงินสดเงินสดของร้านก็ต้องเพิ่มไม่ใช่เงินสดนายสุเมธนะครับเงินสดของร้านต้องเพิ่มเพราะฉะนั้นสินทรัพย์ของ ของร้านเราเนี่ยในรูปของเงินสดต้องเพิ่มเพราะฉะนั้นหนึ่งแสนไม่ต้องใส่วงเล็บนะครับเพราะมันเพิ่มเสร็จแล้วกู้เงินธนาคารมาก็แน่นอนละ ก็ ไปกู้เข้ามาหนี้สินเพิ่มเพราะนั้นหัวบัญชีนี้ให้เขียนว่าเงินกู้ธนาคารเป็นคำนามนะครับไม่ต้องบอกกู้เงินเพราะกู้เงินเป็นคำกริยาโอเคไหมครับเป็นการบอกว่ารายการนี้เราไปทำอะไรแต่หัวบัญชีเราก็เป็นคำนาม โอเคไหมครับก็เปลี่ยนเป็นเงินกู้ธนาคารหนึ่งแสนเพราะนั้นเคสนี้เท่ากับสินทรัพย์เพิ่ม ในรูปของเงินสดหนึ่งแสนขณะที่หนี้สินเพิ่มในรูปของเงินกู้หนึ่งแสนสมการบัญชียังเป็นจริงอยู่ครับผ่านครับผมรายการที่ห้า รับค่าบริการล่วงหน้าสิบสองเดือน หนึ่งแสนเป็นเงินแน่นอนรับค่าบริการล่วงหน้าเป็นเงินสดเงินสดต้องเพิ่มอยู่แล้วเพราะในเมื่อรับนี่เราไม่ได้จ่ายนี่เงินสดเพิ่มอยู่แล้วตอนนี้ไอ้ค่าบริการล่วงหน้าเนี่ยมันคืออะไรให้นักศึกษาขีดคำว่าล่วงหน้าไว้ผู้ประกอบการมือใหม่ขีดคำว่าล่วงหน้าไว้นั่นหมายความว่าไงฟังอาจารย์ดีๆนะครับแสดงว่าค่าบริการเนี้ยร้านเรายังไม่ได้ส่งมอบให้กับเขาเขาว่าจ่ายเงินมัดจำมาก่อน ล่วงหน้าเราก็เลยในฐานะผู้ให้บริการเราก็เลยรับรู้ว่ารับค่าบริการล่วงหน้าสิบสองเดือนหมายความว่าในอีกสิบสองเดือนข้างหน้าเนี่ยนะเราจะต้องส่งมอบค่าบริการล่วงหน้าให้กับไอ้คนที่จ่ายเงินเรามาในรายการที่ห้าเนี่ยนะในอนาคตนะส่วนจะให้ทยอยจ่ายเป็นเดือนหรือจะจ่าย หกเดือนครั้งก็แล้วแต่อันนี้ค่อยไปคุยรายละเอียดแต่ให้วิเคราะห์รายการนี้ก่อนค่าบริการล่วงหน้านี่เป็นอะไร มาดูครับผมว่าทางบัญชีมาตรฐานสากลเขาให้บันทึกค่าบริการรับล่วงหน้าเป็นหนี้สินนะครับคือเรารับเงินเข้ามาแล้วแต่เรายังไม่ได้ส่งมอบค่าบริการเขาเพราะฉะนั้นเรามีภาระผูกพันที่จะต้องส่งมอบค่าบริการให้กับใครก็ไม่รู้ที่จ่ายเงินสดให้เราแสนสองเนี่ยณวันนี้ให้เขาในอนาคต โอเคไหมครับนี่คือคำว่าหนี้สินเพราะฉะนั้นเราก็เปิดหัวบัญชีค่าบริการแล้วก็ใส่คำว่ารับล่วงหน้าหนึ่งแสนหนี้สินเพิ่มแสนสองเท่ากับเงินสดเพิ่มแสนสองสมการบัญชียังเป็นจริงอยู่ครับผ่านใครไม่เข้าใจ ถามอาจารย์มาในข้างล่างก็ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเข้ามาตอบให้นะครับ ต่อไปรายการค้ารายการที่หกส่งบิลไปเรียกเก็บค่าบริการกับนายสุมิตรหนึ่งแสนคำว่าส่งบิลมาตีความกับอาจารย์ก่อนส่งบิลนั่นหมายถึงว่าเราส่งมอบค่าบริการไปแล้วใช่ไหมครับเราถึงส่งบิลไปตามไปเก็บ ถ้าเกิดใครนึกไม่นึกภาพไม่ออกก็ให้นึกถึงบิลค่าน้ำบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์ที่มาทุกๆวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้ามั่งอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเราใช้มาแล้วเขาก็ส่งบิลมาว่ายอดใช้จ่ายของคุณเดือนนี้เท่านี้ให้คุณรีบชำระภายในสิบห้าวันนี่คือส่งบิลนั่นหมายถึงว่าเราใช้บริการค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์มาแล้วเขาคำนวณเป็นตัวเงินแล้วรายการที่หกก็เช่นเดียวกันครับค่าบริการส่งมอบไปแล้วตีเป็นมูลค่า หนึ่งแสน บาทแล้วส่งบิลไปเรียกเก็บกับนายสุมิตรเพราะฉะนั้นเคสนี้เราไม่ได้รับเงินสดใช่ไหมครับเพราะเราส่งบิลไป เพราะฉะนั้นเราก็มาดูรายการนี้สินทรัพย์ในรูปของลูกหนี้นายสุมิตรเพิ่มขึ้น สินทรัพย์ในรูปเงินสดไม่เพิ่มเพราะเราส่งบิลไปเรียก แต่สินทรัพย์ในรูปของลูกหนี้นายสุมิตรเพิ่มเพราะฉะนั้นมาตีความคำว่าลูกหนี้ลูกหนี้คือสินทรัพย์สิทธิ์ในการรับเงินจากนายสุมิตรทำไมเราถึงได้สิทธิ์ในการรับเงินจากนายสุมิตรก็เพราะนายสุมิตรเข้ามา รับค่าบริการหรือใช้บริการเราไปเรียบร้อยแล้ว เราถึงส่งบิลไปเรียกเก็บเขาเพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ในการ รับค่าบริการกับนายสุมิตรที่เขารับบริการเราไปแล้วเราเรียกว่าลูกหนี้นะครับลูกหนี้นะครับจะจะไม่ จะตรงข้ามกับเจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้คือหนี้สินคือภาระผูกพันโอเคไหมครับรายการที่สองเนี่ย เป็นเจ้าหนี้ร้านโฮมโปรเพราะร้านเราไปซื้อเป็นเงินเชื่อในเคสนี้ร้านเราเป็นคนส่งมอบบริการให้กับนายสุมิตรแล้วส่งบิลไปเรียกเก็บว่าค่าบริการที่ให้นายสุมิตรเนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคือหนึ่งแสนบาทเลยส่งบิลไปเรียกเก็บแล้วเราก็ เลยตั้งนายสุมิตรเป็นสินทรัพย์ในหัวบัญชีว่าลูกหนี้ตรงนี้โอเคไหมครับลูกหนี้สินทรัพย์เจ้าหนี้เป็นหนี้สินโอเค เสร็จแล้วก็รายการนี้ ไปกระเทือนส่วนของเจ้าของเพราะว่าค่าบริการ ส่งมอบแล้วเป็นรายได้เพราะนั้นรายได้ทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มเพราะฉะนั้นค่าบริการตรงนี้เราก็เพิ่มอีกหนึ่งแสน โอเคไหมครับรายได้เกิดขึ้นทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มอีกหนึ่งแสนได้ได้รับเงินมาโอเคไหมครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดครับชำระเงินกู้ธนาคารหนึ่งแสนบาทเป็นเงินสดเขาบอกให้ดูรายการที่สี่อ๋อรายการที่สี่เราไปกู้เงินเข้ามานี่ไง แล้วรับเป็นเงินสดตอนนี้รายการที่เจ็ดเราจะมีเงินและเราก็จะไปกลบลบหนี้แล้วเราไม่อยากเป็นหนี้ไงพูดง่ายๆเราก็เลยไปชำระเงินกู้ธนาคารหนึ่งแสนบาทเป็นเงินสดเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าเอาเงินสดไปชำระเงินสดก็ต้องลดลงไปถูกไหมครับแน่นอนสินทรัพย์ในรูปเงินสดต้องลดเราก็ใส่วงเล็บตรงหนึ่งแสนตรงเงินสดจ้ะ ขณะเดียวกัน ก็ในเมื่อเอาเงินสดไปชำระหนี้เงินกู้ธนาคารก็ต้องลดลงด้วยถูกไหมครับเพราะวันที่รายการที่สี่เราบอกว่าหนี้สินเงินกู้ธนาคารเพิ่มหนึ่งแสนแต่วันรายการที่เจ็ดเราไปชำระแล้วเพราะฉะนั้นเงินกู้ธนาคารก็ต้องลดลงไปหนึ่งแสนเพราะเราชำระเต็ม โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าหลังจากรายการที่เจ็ดนี้เราไม่มีภาระผูกพันกับธนาคารแล้วนะเพราะกู้มาหนึ่งแสนแล้วก็ไปชำระหนึ่งแสนก็หักกลบลบหนี้ เป็นศูนย์แล้วเพียงแต่เงินสดเราหายรายการนี้อ่ะ ต่อไปรายการที่แปดครับจ่ายเงินสดค่าอุปกรณ์สำนักงานเต็มจำนวนให้กับร้านโฮมโปรดูรายการที่สองรายการที่สองเราซื้อมา สองแสนใช่ไหมครับอุปกรณ์จากร้านโฮมโปรใช่ไหมครับเป็นเงินเชื่อเรายังไม่ได้จ่ายตอนนี้เรามีเงินและ รายการที่แปดแล้วก็มาจ่ายเงินสดแน่นอนครับเงินสดก็ต้องลดเหมือนกัน เงินสดลด สองแสน แล้วก็เจ้าหนี้ร้านโฮมโปรก็ต้องลดลงไป สองแสน เหมือนกันนะครับ เหมือนเหมือนเงินกู้ธนาคารเลยเพียงแต่นี้เป็นหนี้สินของร้านโฮมโปรที่เราเป็นค้างเขาไว้ตอนนี้เราก็จะมาเขาเรียกว่ามากลบหนี้นั่นเองโอเคไหมครับกรณีนี้เจ้าหนี้ร้านโฮมโปรเราต้องใส่เครื่องหมายลบ สองแสน นะแต่ว่าหนี้สินลดลงไป สองแสน ขณะที่เงินสดเราใส่เครื่องหมายวงเล็บ สองแสน นะแสดงว่าเงินสด ลดลงไป สองแสน เงินสดของใครนะย้ำอีกทีของร้านนะไม่ใช่ของนายสุเมธที่เป็นเจ้าของนะอย่าลืมจำตรงนี้ให้ดี อ่ะต่อมารายการที่เก้าครับร้านรับเงินสดค่าบริการจากนายสุมิตรนายสุมิตรเป็นใครเขาบอกให้ดูข้อหกข้อหกนี่ไงที่วันนั้นน่ะส่งบิลไปเรียกเก็บนะนายสุมิตรน่ะที่ตั้งเขาเป็นลูกหนี้ตอนนี้เขาจะมาชำระหนี้แล้วนะ เขาจะมาล้างหนี้กับเราแล้วนะเขาก็เลยเอาเงินสดเนี่ยมาจ่ายให้เราร้านเราก็เลยบอกว่ารับเงินสดค่าบริการจากนายสุมิตรก็แน่นอนแล้วครับการบันทึกก็ต้องบันทึกอย่างง่ายอย่างนี้ครับผมรับเงินสดก็เดบิตเงินสดไอ้ขอโทษก็เงินสดเพิ่มก่อนครับ หนึ่งแสนบาทโอเคไหมครับเสร็จแล้วเราก็ไปลบ หรือไปหัก เป็นลดยอดลูกหนี้นายสุมิตรลงอีก หนึ่งแสนบาทจะเห็นว่าลูกหนี้นายสุมิตรเนี่ยเป็นสินทรัพย์เหมือนกันแต่ดูยอดตัวเลขจะเห็นว่าติดลบเพราะตอนนั้นที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยตอนที่เรารับรู้เขาเป็นลูกหนี้เนี่ยเราใส่เป็นบวก หนึ่งแสนสินทรัพย์ในรูปของลูกหนี้นายสุมิตรเนี่ยเพิ่มขึ้นเราก็ใส่เป็น หนึ่งแสนไม่มีวงเล็บใช่ไหมครับแต่ณตอนนี้รายการที่เก้า สินทรัพย์ในรูปของลูกหนี้นายสุมิตรต้องลดลงไป หนึ่งแสนโอเคไหมครับเราก็เลยใส่เครื่องหมายลบ สาเหตุที่ลูกหนี้สุมิตรลดลงไป หนึ่งแสนนี่ไงก็เขาเอาเงินสดมาจ่ายไงเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือลูกหนี้นายสุมิตรเปลี่ยนเป็นเงินสดแล้วนั่นเองครับเงินสดค่าบริการนายสุมิตรรายการนี้วิเคราะห์ให้ดีนะหลายคนชอบไปบอกว่าเงินสดเพิ่มมาจากค่าบริการเพิ่มซึ่งผิดนะครับเพราะค่าบริการเรารับรู้ไปตั้งแต่รายการที่หกแล้ว หนึ่งแสน ถ้าเรามาทำอย่างนี้อีกจะทำให้รายได้ในปีนั้นเราเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน เสียภาษีมากขึ้นอีกซึ่งจริงๆแล้วรายได้ไม่ได้เพิ่มนะครับเคสนี้เราไปล้างหนี้เท่านั้นเองเงินสดเพิ่มเท่ากับ ลูกหนี้ลดนะครับสินทรัพย์เพิ่มเท่ากับสินทรัพย์ลดนั่นเองโอเคไหมครับสินทรัพย์เปลี่ยนรูปร่าง ต่อมารายการที่สิบครับรายการที่สิบ เขาบอกว่าจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยอาคารจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยอาคารเป็นเงินสด อ่าหนึ่งแสนบาทแน่นอนครับคำว่าจ่ายเห็นคำว่าเงินสดเงินสดต้องลดครับผมไม่ต้องคิดมากครับผม เงินสดลดก็ใส่วงเล็บ ตรงหนึ่งแสนตรงเงินสดสินทรัพย์ในรูปเงินสดลดค่าเบี้ยประกันภัยนั่นหมายถึงว่าเป็นค่าใช้จ่ายถูกไหมครับพอเราจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยเราได้รับความคุ้มครองมาแล้วเราถึงจ่ายไปหนึ่งแสนเราถึงรู้ว่าต้องจ่ายหนึ่งแสนเพราะฉะนั้นเคสนี้ค่าใช้จ่ายก็ทำให้ส่วนของเจ้าของเป็นไงครับลดลงก็ใส่ค่าเบี้ยประกันภัยตรงส่วนของเจ้าของแล้วก็ใส่วงเล็บหนึ่งแสนด้วยเพื่อบอกว่าส่วนของเจ้าของเนี่ยลดลงไปจากการจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยหนึ่งแสนเท่านั้นเอง เห็นไหมครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด มาวิเคราะห์กันให้ดีนะครับรายการที่สิบเอ็ดเขาบอกจ่ายค่าเบี้ยประกันอาคารล่วงหน้าหกเดือนเป็นเงินสดแน่นอนเงินสดลดอยู่แล้วแต่ว่าคำว่าเบี้ยประกันล่วงหน้าเนี่ยหมายความว่าอย่างไงหมายความว่าเราได้รับบริการจากบริษัทประกันที่เราจ่าย ล่วงหน้าไปหรือยังยังไงเราถึงบันทึกว่าจ่ายค่าเบี้ยประกันอาคารล่วงหน้า เรายังไม่ได้รับการคุ้มครองถูกไหมเพราะในอนาคตเราก็ต้องได้รับความคุ้มครองแต่วันนี้เรายอมจ่ายไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเคสนี้รายการที่สิบเอ็ดเราต้องบันทึกว่าสินทรัพย์ในรูปเงินสดลดลงไป หกหมื่น เพราะเราจ่ายเป็นเงินสด หกหมื่น ขณะเดียวกันสินทรัพย์ในรูปค่าเบี้ยประกันภัยจ่ายล่วงหน้าเพิ่มขึ้น หกหมื่น โอเคไหมครับเคสที่สิบเอ็ดอาจจะเข้าใจยากหน่อยแต่ฟังอาจารย์ดีๆเพราะเราร้านเรายังไม่ได้รับความคุ้มครองการประกันที่เราจ่ายล่วงหน้าไปณวันที่สิบเอ็ดณรายการที่สิบเอ็ด เราจะได้รับความคุ้มครองไปอีกหกเดือน นี่คือความหมายนั่นคือสินทรัพย์ที่เราจะต้องได้รับบริการความคุ้มครองในอีกหกเดือนข้างหน้า เพราะฉะนั้นค่าเบี้ยประกันภัยจ่ายล่วงหน้าจึงเป็นสินทรัพย์ครับยังไม่เป็นค่าใช้จ่ายเหมือนรายการที่สิบนะครับเห็นไหมครับเห็นความแตกต่างหรือยังว่ารายการค้าแต่ละรายการวิเคราะห์ให้เป็นใช้หลักให้เป็น จะเห็นว่ารายการที่สิบเอ็ดอาจารย์มีคำว่าล่วงหน้าอาจารย์ไฮไลท์สีแดงไว้ เพื่อให้รู้ว่ามันยังไม่เป็นค่าใช้จ่ายคือเราจ่ายไปก่อนเหมือนเรามัดจำไปก่อนนะอ่าพูดง่ายๆเหมือนเรามัดจำไปก่อน เท่ากับว่าเขาต้องส่งมอบความคุ้มครองให้เราอีกหกเดือนข้างหน้าส่วนจะส่งมอบเป็นรายเดือนหรือเป็นหกเดือนก็แล้วแต่อันนี้เราแค่วิเคราะห์ต่อโอเคไหมครับต่อไปรายการที่สิบสองครับผม จ่ายเงินเดือนพนักงาน ห้าหมื่น บาทเป็นเงินสดแน่นอนครับรายการที่สิบสองเห็นมามากแล้วจ่ายเงินสดเงินสดต้องลดครับผมเงินเดือนพนักงานนั่นหมายความว่าแสดงว่าพนักงานทำงานให้เราแล้วเราก็ถึงจ่ายสิ้นเดือนไงเพราะนั้นเป็นค่าใช้จ่ายแน่นอนครับผม เพราะฉะนั้นเงินสดลดลงไป ห้าหมื่น ก็ใส่วงเล็บ ห้าหมื่น ไว้ขณะเดียวกันเงินเดือนพนักงานเป็นค่าใช้จ่ายทำให้ส่วนของเจ้าของต้องลดลงไป ห้าหมื่น เพราะฉะนั้นตรงเงินเดือนพนักงานเราก็ใส่วงเล็บ ห้าหมื่น เพื่อบอกว่าส่วนของเจ้าของต้องลดลง ห้าหมื่น ง่ายๆเท่านี้ อ่ะพอจับไต๋ได้หรือยังครับเรื่องการวิเคราะห์ต่อไปมาดูรายการที่สิบสามครับนายสุเมธที่เป็นเจ้าของร้านน่ะที่รายการที่หนึ่งที่เอามาเงินสดมาตุนประเดิมตอนนี้เขาก็ถอนเงินสดไปใช้ส่วนตัว สองหมื่น โอเคไหมเขาใส่มาตั้งล้านสามตอนนั้นเขาถอนไปใช้ สองหมื่น เขาก็มีสิทธิ์ถอนได้ เพราะฉะนั้นถอนเงินสดไปใช้ส่วนตัวเห็นเงินสด ก็รู้แล้วว่าเงินสดต้องลดเงินสดของใครเงินสดของร้านน่ะต้องลดเพราะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าอย่าสับสนระหว่างสินทรัพย์กับหนี้สินของร้านกับสินทรัพย์หนี้สินของเจ้าของคือนายสุเมธอย่าสับสนโอเคไหมครับผู้ประกอบการก็จำหลักนี้ให้ดีเราต้องแบ่งว่าสินทรัพย์หนี้สินของเรากับหนี้สินสินทรัพย์หนี้สินของร้านไม่งั้นเราจะวิเคราะห์สถานะหรือผลการดำเนินงานของร้านไม่ได้เลยถ้าเราเป็นกระเป๋าเดียวกันเป็นหนี้เดียวกันไม่ได้เราจะต้องเรียนรู้หลักการบันทึกบัญชี เบื้องต้นเอาไว้ก่อนโอเคไหมครับเราก็จะได้เข้าใจอ่ะนายสุเมธถอนเงินแน่นอนเงินสดหายไป สองหมื่น ขณะเดียวกันส่วนของเจ้าของก็เราก็ระบุถอนใช้ส่วนตัวแล้วก็ขีดว่านายสุเมธนั่นแหละเป็นคนถอน สองหมื่น โอเคไหมครับสิ้นเดือนเราจะได้รู้ว่าแล้วสิทธิ์ในสินทรัพย์ของนายสุเมธสิ้นเดือนสิ้นปีเงี้ยจะเหลือเท่าไหร่ล่ะเพราะระหว่างปีเขาถอนไปแล้ว สองหมื่น เราก็จะได้รู้ด้วยโอเคไหมครับเพราะคุณถอนออกไปแล้ว สองหมื่น นี่เพราะฉะนั้นสิทธิ์ของคุณมันก็ต้องลดลงไป สองหมื่น ดีโอเคไหมเพราะคุณ เอาเอาบางส่วนที่คุณลงทุนไปเมื่อรายการที่หนึ่งออกไปแล้วนี่ สองหมื่น นี่คือความหมาย ต่อไปรายการที่สิบสี่ครับเงินเดือนพนักงานครับ สามหมื่น ครับจ่ายเงินสด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือค้างจ่าย อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าไงนั่นก็หมายความว่าเขาจ่ายเงินสดแค่ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงเนี่ยอาจจะมีเงินไม่พอโดยเฉพาะช่วงโควิดอย่างเงี้ยกระแสเงินสดมันไม่มีรายได้ไม่มีแต่ผมก็ยังเลี้ยงดูคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นผมขอจ่ายครึ่งหนึ่งก็แล้วกันช่วยกันคือคุณอยู่ได้ด้วยบริษัทผมก็อยู่ได้ด้วยนี่คือความหมายของเงินเดือนพนักงาน สามหมื่น จ่ายครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับก็มาวิเคราะห์เงินสดครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่น ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถูกไหมครับแล้วก็มาหัก เงินสดลดลงไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายเงินเดือน ของรายการที่สิบสี่เนี่ยเราต้องบันทึก สามหมื่น เต็มถูกไหมครับเป็นเป็นเพราะรอบนี้เป็น สามหมื่น แต่เราจ่ายไป หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นเราก็เกิดหนี้สิน เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เห็นไหมครับรายการที่สิบสี่ดูให้ดีนะครับสมการบัญชีต้องเป็นจริงเสมอตอนนี้มันเข้าทั้งสามหัวเลยสินทรัพย์ก็ต้องบันทึกหนี้สินก็ต้องบันทึกส่วนของเจ้าของก็ต้องบันทึกตอนนี้มาวิเคราะห์ตัวเลขกันครับว่าสมการยังเป็นจริงอยู่เปล่า เงินเดือนพนักงานรอบนี้รายการนี้ สามหมื่น แล้วก็ไปบันทึก สามหมื่น ส่วนของเจ้าของต้องลดลง สามหมื่น แต่ สามหมื่น เนี่ยเราจ่ายเงินสดแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ลดลง หนึ่งหมื่นห้าพัน ขณะเดียวกันอีก สามหมื่น ที่ค้างพนักงานไว้ล่ะก็ต้องรับรู้เป็นหนี้สิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะนั้นหนี้สินจะเพิ่มในรูปของเงินเดือนพนักงานค้างจ่ายขีดเส้นคำว่าค้างจ่ายเอาไว้แสดงว่าในอนาคตต้องจ่ายอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ให้กับพนักงานกลุ่มนี้นะพอเราค้างเขาไว้นี่ไงมันช่วยให้เราบันทึกความจำได้ดีกว่าที่เราจะไปจำประเดี๋ยวประดาวเพราะนั้นบัญชีจะช่วยทำให้เป็นหลัก มีหลักฐานว่าอ๋อยังจ่ายไม่ครบนะไอ้สามหมื่นเนี่ยเสร็จแล้วสมการบัญชียังเป็นจริงไหมเคสนี้สินทรัพย์ ลบลงไป หมื่นห้าพัน ฝั่งหนี้สินล่ะมีหนี้เพิ่มมา หมื่นห้าพัน ขณะที่ส่วนของเจ้าของเนี่ยลดลงไป สามหมื่น เพราะฉะนั้น สามหมื่น ลดลงไปเนี่ยเอามาหักกับ หมื่นห้าพัน ที่เพิ่มขึ้นมา เท่ากับว่าเงินเดือนพนักงานหรือว่าหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของเนี่ยสุทธิแล้วเนี่ยมันจะลบไปแค่หมื่นห้าเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ลบหมื่นห้าฝั่งนี้สองรายการเอามาบวกกันเนี่ยก็จะเท่ากับลบหมื่นห้าก็สมการบัญชียังเป็นจริงอยู่ถูกต้องไหมครับตรงนี้เห็นภาพท่านอาจารย์ไหมครับ เพราะฉะนั้นหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของแล้วเงินเดือนลดลงไป สามหมื่น ขณะที่หนี้สินเพิ่มมา หมื่นห้าพัน เท่ากับว่าเงินเดือนพนักงานลดลงไปสุทธิเนี่ย ก็หมื่นห้าพันก็จะเท่ากับเงินสดหมื่นห้าพันพอดีเพราะฉะนั้นสมการบัญชีก็ยังเป็นจริงอยู่เห็นไหมครับอธิบายได้ ได้ได้ตามสมการบัญชีสมการบัญชียังไม่ถูก ละเมิดโอเคไหมครับถือว่าเราวิเคราะห์ได้ถูกต้องแล้วเห็นไหมอ่ะรายการสุดท้ายรับดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารเป็นเงินสดเห็นรับเงินสดแน่นอนครับเงินสดต้องเพิ่มครับสามหมื่น เสร็จแล้วดอกเบี้ยล่ะ ดอกเบี้ยก็เป็นรายได้เพราะเรารับดอกเบี้ยโอเคนะปกติแบงก์จะให้ดอกเบี้ยก็ต่อเมื่อมันครบดิวแล้วเราถึงจะได้ เพราะนั้นเราก็ได้รับรู้เป็นรายได้ได้เลยสามหมื่นเสร็จเรียบร้อยอ่ะวันนี้มาดูกันครับว่าสมการบัญชีเป็นจริงไหมอาจารย์อยากให้ดูสองบรรทัดนี้ครับอาจารย์จะทำยอดรวมให้นักศึกษาเห็นเลยว่ายอดรวมฝั่งสินทรัพย์เนี่ยสิบห้ารายการเนี่ยคือหนึ่ง สาม หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ขณะที่ยอดรวมฝั่งหนี้สินเนี่ยคือหนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ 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 ส่วนของเจ้าของล่ะ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เมื่อเอาหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของก็จะเท่ากับหนึ่ง สาม หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ก็จะเท่ากับ หนึ่ง สาม หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เห็นไหมครับถ้าเราวิเคราะห์ถูกต้องเนี่ยเมื่อเราปิดบัญชีสิ้นเดือนสิ้นไตรมาสสามเดือนครึ่งปีหกเดือนหรือหนึ่งปีสิบสองเดือนยอดรวมมันต้องเท่ากันสมการบัญชีทั้งรายรายการค้าแต่ละตัว ต้องไม่ถูกละเมิดถ้าเราทำบันทึกอย่างนี้ถูก ยอดสิ้นปีเราเราก็จะรู้สถานะทางการเงินของร้านค้า ได้ชัดเจนว่า แหล่งที่มาของเงินทุนทั้งหนี้สินส่วนของเจ้าของเนี่ยมูลค่า หนึ่ง สาม หก ห้า ศูนย์ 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 ก็เท่ากับมูลค่าของสินทรัพย์ หนึ่ง สาม หก ห้า ศูนย์ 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 ไม่ขาดไม่เกินแม้กระทั่งห้าสิบตังค์ก็ไม่ขาดไม่เกินนี่แหละครับประโยชน์ของบัญชีเอาไว้ดู ว่าเกิดการทุจริตขึ้นไหม แล้วก็สถานะเป็นยังไงมันน่าเชื่อถือไหมสองฝั่งต้องเท่ากัน อาจารย์หวังว่า นักศึกษาและก็ผู้ประกอบการมือใหม่ทุกท่านคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆให้ได้เรียนรู้เป็นเอกสารเสริมเพิ่มเติม แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ